ย้ำเสมออย่ามองที่อายุแต่ให้มองที่ความสามารถนะครับเพื่อนครับวันนี้เอาปั๊มสายแชมป์รถเหล็กโช้คคู่มาติดตามมันครับโดยรถคันนี้ครับเป็นของทาง Pop PowerShop นครปฐมครับอายุยังน้อยอยู่เลยครับ31 เองฮะแต่ผลงานต้องเรียกได้ว่าน่าติดตามครับผมเป็นเพจที่ชอบเปิดโอกาสให้น้องๆอยู่แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูทั้งรถบ้านรถแข่งที่ป๊อปก็ทำออกมาในสายปั๊มสายบอกเลยว่าสวยมากฮะแถมแรงอีกต่างหากเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะฮะราคาจับต้องได้ด้วยท้ายรายการอยากรู้เป็นอย่างไรไปชมกันครับ
โช้คอัพของจริงสายเซที่โช้คอัพไปให้สุดอย่าหยุดที่ความธรรมดา รถแข่งรถบ้านใจเดียวกันของดีต้องแน่นทุกจังหวะ ที่เขาจัดให้ครบงานซิ่งงานแข่งไม่เคยพลาดสักจุดช่วงล่างต้องได้ทรง
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการลงต้องบอกเพียวสูงโลกแห่งความเร็วสิ้นสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
แน่นอนจัดเลยพี่
100 โลอ่ะ
ครับ100 โลคนขับพี่100 โล
จะลดไหม
จากรถอยู่พี่แต่กินมาเยอะแล้วเสียดาย
กินมาเยอะเสียดายมึงนี่นะ สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับ ชอบเหลือเกินปั๊มสายเนี่ย เขาบอกต้องปั๊มสายดิวะ วันนี้พามาดูของแรงที่เรียกว่าอยู่ในสวนเหมือนกันนะ Pop PowerShop ครับ ผลงานน่าติดตามฮะน้องคนนี้ครับอายุไม่เยอะด้วย30ต้นๆมีดราก้อนแรงๆวิ่งไว้เร็วสุด 11.7 รายละเอียดภาพรวมน่าติดตามครับแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของวงการให้ด้วยทุกช่องทางนะฮะ วันนี้มาคุยกันหน่อยฮะกับรถคันนี้ซึ่งหลายคนน่าจะเรียกได้ว่าเป็นแนวทางให้กับน้อง หลายๆคนที่กำลังติดตามรายการได้และน้องก็ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
ผม Pop PowerShop ครับ
ฮะ
ชื่อจริงพุทธิพงษ์แซ่พัวครับ
คุณดวงแซ่บัว
ครับผม
ก็ป๊อปเอ้ยนี่คือในส่วนของรถที่ร้านเรา
ใช่ครับพี่
นี่เลยดากอน
ครับ
ดูครับเพื่อนนะภาพรวม body ภายนอก งดงามมาก ป๊อปเอ้ย
ครับผม
เร็วสุดเท่าไหร่
คันนี้ทำเวลาดีสุด 11.7 ครับ
11.7 ทำไว้นานหรือยัง
ครับ ก็ตอนซ้อมครับพี่ ครับผม
11.7
ใช่ตอนซ้อม11.7พี่
เออภาพรวมแน่นอนรถคันนี้บ๊อบเองมีความตั้งใจกับมันมากถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออเจ้าของรถคือใครครับ
เพื่อนผมเสียแบงค์ครับ
เสี่ยแบงค์
ครับผม
ทำอะไรอยู่
เลี้ยงกุ้งพี่
เลี้ยงกุ้ง
ครับ
ตอนแรกพี่เปิดรายการไปไว้ป๊อปอายุเพิ่งจะ30ต้นๆถูกไหม
ครับใช่ใช่
30 อะไร
31ครับ
เปิดอู่มากี่ปีแล้ว
5 ปีพี่
5 ปี
ทำอู่ตรงนี้5 ปี
ปั๊มสายล้วนๆเลย
ครับก็เริ่มปั๊มสายมาเลย
ความชอบเหรอ
รถคันแรกผมปั๊มสายด้วยพี่ก็เลยชอบครับ
จริงเปล่า เพื่อนๆฮะหลายท่านที่อยากรู้รายละเอียดรถคันนี้เอามาให้ติดตามกันกับดราก้อนสีแดงเครื่องยนต์สเปคเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คันนี้เครื่องยนต์เป็น3,100พี่
อือฮึ
ครับลูกCJH ครับ
TJH อ่าฮะ
ครับผม ก็โดยรวมก็ประมาณนี้พี่
อ่าฮะรายละเอียดในส่วนของโรงกลึงที่เราเรียกได้ว่าดูแลเรื่องข้อเหวี่ยงฝาสูบอะไรให้ตรงนี้เป็นใครครับ
ครับ อ่าข้อเหวี่ยงผมให้สัมภาษณ์เจรไนยครับเป็นคนดูแลให้ผมครับแล้วก็พวกแคมพวกอะไรเงี้ยครับคนดูแลให้
เออ เออ อ่าฮะ
ครับผม
ด้วยความที่เป็นเครื่อง 3001 เกาะกับเทอร์โบใหญ่ๆแบบนี้จริงๆแล้วอัตราความการเกิดความเสียหายมันเยอะไหมครับป๊อปตอนที่เรากำลังทำ
โอ้ เยอะไหมพี่ มันก็สุดๆอะพี่มันก็เสี่ยงเสี่ยงทุกอย่างพี่บูธมันเยอะมันก็มีการเสียหายเยอะพี่
อืม อืม อือฮึ
<laughs> ทุกอย่างพี่มันต้องเสี่ยงพี่
เออแล้วงานอินเตอร์สวยๆนี่แหละครับป๊อป
เบนซ์ครับของเบนซ์เบนซ์สวนมะพร้าวครับ
โอ้ดูดิ
เบนซ์ท่อซิ่ง
เออทุกสิ่งอย่างปัญหาเรื่องความร้อนเจอไหมครับ
<laughs> ความร้อนไม่มีนะพี่คันนี้ไม่มีเรื่องความร้อนครับ
อืม อืม
ครับมีก็เป็นตัวอื่นมากกว่าพี่
เป็น <laughs> ตัวอื่นมากกว่า
<laughs> ใช่เป็นตัวอื่นมากกว่าพี่
ไหนลองเกริ่นๆนี่ตัวอื่นมีอะไรบ้าง
ก็อย่างอื่นก็เหมือนพวกยังไงอะ พวกเทอร์โบพวกอะไรเงี้ยพี่เพราะว่ารถแข่งมันต้องแลก
เออฮะ
boost แลกอะไรเยอะๆพี่มันก็เสี่ยงพี่ผมพูดตรงๆเลย
ใช่ไหม
ครับมีโอกาสเทอร์โบเกียร์ทุกอย่างพี่
เออฮะ
<laughs> ภายในเครื่องก็เป็นพี่
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
เออเพื่อนๆฮะรถคันนี้นะครับสนามคลอง5ล่าสุดงานปั๊มสายพี่เอกทีวีสามที่ผ่านมา
เขามา
คันนี้ที่1นะฮะรอบ battle ด้วย
ครับ ใช่ครับรอบ battle เขาที่หนึ่ง
เออนี่ฮะไม่ธรรมดาแล้วเป็นโช้คคู่ด้วยครับ
ครับเป็นเจ้าคู่
เลยเอามาให้ติดตามกัน
ครับผม
แล้วดูภาพรวมเครื่องยนต์เมื่อกี้น้องเกริ่นไปแล้วว่ามีอะไรบ้างระบบน้ำมันคันนี้เป็นไงบ้างครับป๊อป
ครับ ระบบน้ำมันเป็นของช่างก๊อฟครับธนเดชดีเซล
อือฮึ อืม
ครับผมเป็นคนทำให้ปั๊ม12 มิล
อ่า
ครับผมหัวฉีด5รู
หัวฉีด5รู
ครับเขาเป็นคนดูแลให้ผมหมดเลย
เป็นทางเดดีเซลหรือก๊อฟบางเลนนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
ดูแลระบบน้ำมันให้เรา
ใช่ครับเป็นคนทำปั๊มให้หมดเลย
มอง ก่อนหน้านี้พี่เคยถามตัวก๊อฟไปเว้ยทำไมเขามียันปั๊ม14อะไรกันแล้วทำไมถึงไม่ขึ้น14กัน
อืม เราว่า12เรายังไปได้อีกพี่
อ่า
ครับผมว่าตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับมันเหลืออยู่ควันท้ายมันก็เยอะอยู่
อืม
ก็เลยยังไม่อยากลอง14เอา 12ให้มันสุดตัวไปก่อนพี่
อืม สุดตัวไปก่อน
ครับ
เอ
คือเครื่องเรามันเป็นบล็อกเล็กพี่ไม่จำเป็นต้องลูกปั๊มใหญ่
อ ไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ครับก็ เป็นคนทำปั๊มให้หมดเลย
บาง ก่อนหน้านี้พี่เคยถามตัวก๊อฟไปเว้ยทำไมเขามียันปั๊ม14อะไรกันแล้วทำไมถึงไม่ขึ้น14กัน
อืม เราว่า12เรายังไปได้อีกพี่
อ่า
ครับผมว่าตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับมันเหลืออยู่ควันท้ายมันก็เยอะอยู่
อืม
ก็เลยยังไม่อยากลอง14เอา 12ให้มันสุดตัวไปก่อนพี่
อืม สุดตัวไปก่อน
ครับ
เอ
คือเครื่องเรามันเป็นบล็อกเล็กพี่ไม่จำเป็นต้องลูกปั๊มใหญ่
อ ไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ครับก็คือเอาให้มันพอดีในเครื่องของเราพี่
เออ อือหือ
ครับมันยังไม่ใช่เครื่องบล็อกใหญ่
ชุดเกียร์ชุดคลัตช์เป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้
คัดเป็นพี่ปุ๊กปอมนตรีครับ
เป็นผู้ปอมันตีคลัตช์
ครับผม
โดยรูปแบบของแผ่นคลัตช์เป็นยังไงแบบไหนบอกได้ไหม
คัดทองแดง16ก้อนครับพี่มีสองชั้นเกียร์ก็เป็น
อือหือ
OS หลังถนนธรรมดาพี่
หลังรถธรรมดา
ครับผม
ถ้าแง้มนิดนึงเขาบอกว่าบางทีอู่ไม่ค่อยบอกพอดีบอกเกียร์แล้วเฟืองท้ายไม่ค่อยบอกกันเราบอกไหมเฟืองท้ายเบอร์อะไรเล่นกันนี่
เฟืองท้ายคันนี้39พี่
คิดก่อน
เน้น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 ไวพี่
<laughs> เน้นไว
ครับเอา400คือต้องหมดรอบหมดทุกอย่างเลยครับ
ความเร็วท้ายเท่าไหร่บอกได้ไหม
ความเร็วท้ายคันนี้เคยทำได้191พี่
มันไปได้อีกไหม
ไปได้อีกไหม
อืม
มันได้พี่แต่เราก็ยังหากันอยู่ก็คือยัง
ยังหากันอยู่
ไม่เจอพี่มันก็คือเราหาเจอแค่ตรงนั้นนะครับครับ
เออฮะ นี่เพื่อนนะนี่ลองดูนะส่วนของเก็บเลี่ยมมากหล่อมากครับงานท่อร่วมงานอินเตอร์งานหม้อน้ำ
ครับ
งานเทอร์โบทุกสิ่งอย่างระบบน้ำมันครบ
ครับ
บางคนบอกอยากให้พี่ป๊อปเนี่ยทำในส่วนของรถแบบนี้อีกสักคันผมมาส่งให้พี่ส่งเวลาค่าใช้จ่ายเยอะไหมถ้าเป็นสเปคแบบนี้
อันนั้นต้องคุยกันพี่ว่า
อืม
คือหนึ่งรถแข่งมันถามว่าเยอะไหมมันไม่เยอะพี่แต่ความเสียหายระหว่างทางมันเยอะ คืออย่างสมมติว่ารถหนึ่งคันนะครับทำออกมาเครื่องสมบูรณ์ทุกอย่างในงบมันไม่เยอะหรอกแต่พอไปวิ่งนะความเสียหายมันต้องมีแบบอุปกรณ์รอบข้างพี่อาจจะเสียหายมันอาจจะไปเยอะตรงนั้นอีกทีหนึ่งพี่
อืม เออ
ครับพวกเนี้ย
นี่ฮะชัดเจนนะน้องคุยชัดมากเลยอ่ะเออจริงนะ
ครับคือความเสียหายครับพวกนี้
เออนี่ฮะเพื่อนนะป๊อปครับพาพี่ดู body รอบตัวรถหน่อยได้ไหม
ครับผม
ดูทรงรถครับเพื่อนครับ
<laughs> ธรรมดาพี่
ดูฮะ ดาก้อนหล่อๆเลยครับดูฮะ
<laughs> ครับ
นี่ครับ หุบๆมาเลยนี่คือถ้วยรางวัลด้วย
ใช่ครับ
ล่าสุดเลย
ครับผมใช่งานล่าสุดเลยพี่
รถเหล็กปั๊มสาย
ใช่ครับ
รถบ้านไดเล็ก
ใช่ครับรถบ้านเด็กเลย
สองรุ่นเลยเหรอ
ใช่สองรุ่นพี่
จริงไหมเนี่ย
ครับเอาไปวิ่งไปแบกเขา
เหรอ
<laughs> ครับ
แล้วมึงเอาที่หนึ่งมายังไงอ๋อที่หนึ่งรุ่นหนึ่ง
ที่หนึ่ง รถเหล็กครับคือรถผมเป็นรถเหล็กคันเนี้ย
เออ ฮะ
ครับรถเหล็กโช้คคู่
โอ้ดูฮะนี่ยางยังไม่เอาลงเลยเหรอ
ยางพี่ก็กลับมาก็อยู่ยังไงอยู่งั้นเลย
อ๋อก็วิ่งยางไรเด่นนี่
<laughs> ใช่ครับ
ฮีโร่แดก
ใช่ครับ
แบตถ่วงท้าย
ครับ
ทำไมคันนี้ไม่หม้อน้ำหลังเหมือนปั๊มสายคันอื่นเขาวะ
อยากให้อยู่ในมิติรถบ้านพี่ คืออยากให้มองเป็นว่า รถบ้านจริงๆที่แบบยังไงอะคือว่าน้ำข้างหน้าลูกเดียวอย่างเงี้ยพี่
คนดูเลยว่าอาจจะจับต้องได้
<laughs> ครับคือประมาณนั้นพี่
60 ฟุตเป็นไงบ้างครับดีไหม
60 ฟุตก็16ครับ
16
ใช่ยังไม่ดีเท่าไหร่พี่
ก็เรียกว่าไล่เรื่องรายละเอียดปรับเซตหน่อย
<laughs> ใช่ครับต้องปาซิสครับ
ไล่กันเองป่ะ
<laughs> ทำกันเองพี่
คันนี้จะโช้คอัพอะไรครับ
โช้คอัพโปรพัทพี่ว่าวครับ
ซื้อโปรพัดดีอยู่แล้ว
ใช่ก็คือใช้ของเขามานานแล้วครับหน้าหลังเลย ครับ
เหลือไล่แหนบลงรายละเอียด
ใช่ใช่คือไล่รายละเอียดพวกนั้นครับ
พื้นที่ในส่วนของเวลาเราไปแข่งแต่ละสนามเนี่ยเอาตรงบางคนบอกว่าบก.ทำไมรถแต่ละคันไปวิ่งเวลาสนาม60 ฟุตแม่งไม่เหมือนกันเลยทั้งที่เป็นรถคันเดียวกันเพราะอะไร
พื้น track พี่สภาพอากาศหนึ่ง track ชื้นสองเหนียวไหม ทุกอย่างพี่การรอบออกทุกอย่างมันมีผลหมดเลย
อืม
อย่างรถพวกเนี้ย คือมันจะไปล็อกรอบออกเหมือนเขาไม่เร็วไม่ได้เขาไม่เร็วคือเขาค้างรอบได้แต่พวกเนี้ยคือต้องใช้ boost พี่ใช้ปั๊มเพื่อ boost ให้มาแล้วก็ออกถ้าจังหวะดีก็คือออกได้ถ้าจังหวะล้นก็คือออกเสีย
อืม อืม
แต่ถ้าจังหวะ boost ไม่ถึงก็ออกไม่ได้
อืม
Are you ready?
อืม
อย่างรถพวกเนี้ย คือมันจะไปล็อกรอบออกเหมือนเขาไม่เร็วไม่ได้เขาไม่เร็วคือเขาค้างรอบได้แต่พวกเนี้ยคือต้องใช้ boost พี่ใช้ปั๊มเพื่อ boost ให้มาแล้วก็ออกถ้าจังหวะดีก็คือออกได้ถ้าจังหวะล้นก็คือออกเสีย
อืม อืม
แต่ถ้าจังหวะ boost ไม่ถึงก็ออกไม่ได้
อืม
ครับมันก็เลยออกยาก
นี่ไงเพื่อนนะฟังแล้วได้ข้อมูลนะฮะตรงจุดนี้ครับแต่ไอ้หมู่เก้าคืออะไรวะท้ายหมู่เก้าอธิบาย
<laughs> ครับ บ้านผมพี่หมู่เก้า
อ๋อหมู่เก้าแล้วสกต้นหมากนี่ใครวะ
ใช่ เพื่อนพี่เขียนกันเองครับ
แหมเข้าใจเล่นกันจริงๆเลยนี่คือ body ตัวรถ
ครับ
วิ่งเร็วสุดคือ 11.7
ครับผม 11.7
วันงานก็วิ่งอยู่ปุ้ยเปี้ยมาสัก12
ใช่ครับ12.1 12
12.1อุ้ยภายในมัน clean งี้วะ
เดิมเลยครับเดิมหมดเลยพี่
แค่ไอ้คำว่ารถบ้านของมึงนี่มึงเอางี้จริงๆเหรอ
บ้านพี่
ดูว่าเพื่อนฮะ
<laughs> เดิมเดิมพี่
clean สวยๆเลยครับ ดูฮะพรมครบ
ครับครบพี่ทุกอย่างครบหมด
ดูฮะ พวงมาลัยนานี่เบาะก็เป็นแบบเกอร์กี้โดยประมาณ
ครับ
วัดบูธใส่เข้าไปตามความเหมาะสม
ครับเอาแค่ใช้พี่
เอาแค่ใช้
ครับ
ขับเองจริงป่ะ
ขับเองพี่
ตลก
แบกน้ำหนักด้วย
100 กว่าโล
<laughs> ครับ น้ำหนักคนขับ100 กว่าโลแล้วพี่
รุ่นนี้กติกาชั่งน้ำหนักเท่าไหร่
<laughs> อ่าตัน450ครับ
ไอโชคคู่เนี่ยนะ
ใช่ครับ อ่านั่นแหละพี่ตัน
พี่ถามนิดนึง ในส่วนที่เราคิดว่าเราจะอัพเพิ่มเติมหรือปรับปรุงแก้ไขเห็นบอกว่ามีเหมือนกัน
มีครับพี่
ตรงจุดนี้เราจะทำอะไรกับมันบ้างคิดว่า
อยากให้น้ำหนักเบากว่านี้พี่เพราะหนึ่งตัวผมหนัก <laughs> อย่างหนึ่งเลยพี่
เออ
คืออยากให้ลดน้ำหนักมันเท่ากติกาที่เขาวิ่งกัน
เออ
คือตอนนี้รถเราแบกน้ำหนักอยู่พี่
อืม
ก็อยากได้พวกช่วงนงช่วงหน้าอะไรเงี้ยพี่ก็คิดไว้อยู่
ช่วงหน้าหมายถึง
ก็คือเป็นช่วงหน้าดีแม็กอะไรเงี้ยครับ
มันดีกว่ายังไงอ่ะ
ด้วยสรีระและน้ำหนักพี่
อืม
น้ำหนักก็คือเบากว่าช่วงหน้าเดิมแล้วก็สรีระครับพี่ก็คือมีพวกปีกนกเบา
เออ
ทุกอย่างมันดีกว่าพวกนี้พี่
เออ
ครับพวกโช้คหน้าพวกอะไรเงี้ยมันก็ดีกว่า
อ๋อนั่นคือสิ่งที่เรามองไว้ว่าเราจะทำกับมัน
ใช่อยากทำครับ
อ๋อก็เลยช่วงหน้านี่แหมคือต้องตัดออก
ใช่ใช่ใช่
เลาะหมดเลย
ใช่พี่ อยากทำเหมือนกัน
โอ้โห ได้ทำแน่นอน
<laughs> ครับ <laughs> เดี๋ยวขอคิดเรื่องเครื่องก่อน
เออ ขอคิดเลยนะ
<laughs> ขอคิดเรื่องเครื่องก่อนพี่
<laughs> ไม่ได้หมดแค่นี้นี่คือรถแข่งพามาดูแล้ว Pop PowerShop นี่คือรถแข่งไอ้คันในนั่นล่ะ
ครับ คือรถบ้านพี่รถขับเล่นเท่านั้น
รถไข่
รถผมครับ
รถตัวเอง
ใช่พี่
พาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่ไงเพื่อนนะอู่น้องเขาเรียกว่าเป็นบ้านสองบ้านเรียกว่าสองห้อง
ครับ
อยู่กันชิวๆในสวน
ครับ
เออนี่ฮะโอ้โห
<laughs> อันนี้รถขับเล่นพี่
เฮ็ดแค่ ยังรออะ รายละเอียดคร่าวๆดิยังไงวะ
คันนี้ก็ เดิมทีมันเคยเป็นรถแข่งแล้วผมก็หยุดมาทำเป็นรถบ้านก็คือเครื่องมันก็เป็น3,100พี่
อ่าฮะ
ลูก 4JH อะไรเงี้ยครับรายละเอียดก็คล้ายๆรถแข่งแต่คือไล่เป็น
เออ
step รถบ้านไป ครับของอาจจะยังไม่ถึงในรถแข่ง
เรียกว่ายังขับใช้งานได้อยู่
<laughs> ใช่คือขี่เล่นอยู่บางที
ไป meeting ต่างจังหวัดได้
ไปครับบางทีก็เอาคันเนี้ยลากรถแข่งไปแข่ง
จริงปะเนี่ย
ครับ
เย็ดแค่
<laughs> เอาคันนี้ลากไป
ยังหล่อเลยฮะวอดี้ดากอน
ใช่พี่
ดูฮะน้องทำรถตัวเองนะกินคีนเลยครับเพื่อนครับเออสวย
ใช่รถผมเอง ครับ
พี่เห็นเมื่อกี้มองไปแวบหนึ่งฝั่งนู้นเครื่องไข่วางตั้ง
เครื่องลูกค้าพี่เอามาทำครับ
เออ
ครับก็คือรถเขาไปทำสีอยู่
คัน อืม
ก็เลยมาให้ผมเก็บสภาพทำใหม่
อืม ทำไม
ครับ
เขาต้องการอะไรครับภาพรวมเจ้าของรถ
อ่า ภาพรวมเจ้าของรถคือ เน้นใหม่ก็คือชุบโครเมียมเก็บสภาพครับ
อืม
ครับก็คือเก็บสภาพอะไรเงี้ยครับเป็นรถโชว์
อืมโอ้โห
ประมาณนั้นครับ
ทุกจุดเลยนะ
ครับ
เออเพื่อนๆบอกว่าอยากจะเข้ามาหาตัวพี่ป๊อปหน่อยอยากทำรถแบบว่ารถผมเป็นได้จากพ่อมา
<laughs> ครับ
2005 เดิมๆเลยยูสุ
ครับ
อยากจะเกาะเทอร์โบสักลูกหนึ่งอินเตอร์ชุดหนึ่งขยับปั๊มนิดๆค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ
ครับ ครับ เบื้องต้นที่อู่รับไว้นะพี่ก็คือสมมติ step แรกคือรถไม่มีเทอร์โบ
เออ
มาเกาะเทอร์โบผมทำเซ็ตปั๊มให้
อืม
แล้วก็มีวัดบงวัด boost คือพ่อยถ้อยตรงถ้อยเสียคือแต่ไม่มีอินเตอร์นะพี่พร้อมขับกลับบ้านคือเห็นผลแน่นอน ไม่เกิน20,000
จริงไหมเนี่ย
ครับไม่เกิน 20,000ครับ
ตลก คิดราคาผิดปะวะมาเกาะเทอร์โบให้โอเคแต่ ดูดเข้า
ใช่เป็นดูดสดเทอร์โบเป็นพวก
ล่วงไปเลยดูดสดเออ
CC F5 อะไรเงี้ยพี่ก็คือเป็น
เออ
step โบเล็กๆครับ
เออ
boost น้อยๆรถใช้งานขับสนุกอะไรเงี้ย
เออ ไม่ข้าม 20,000 มีทำขยับปั๊มให้นิดหน่อยด้วย
ไม่ข้าม20,000 พี่ก็ ใช่ขยับปั๊มให้ด้วยแล้วก็มีวัดบงวัด boost ให้อะไรให้พี่
เยสเค
ครับคือเอาง่ายว่าออกไปเห็นผลว่ามันดีกว่าเดิมเยอะ
แน่นอน
ครับคือรถมีเทอร์โบเห็นผลแน่นอน
โอ้ เออของมันเร็วรับทำไหม
เขามาเร็วรับไหมรับพี่
อาทิเช่น
ทำเครื่องฟิตเครื่องอะไรเงี้ยทำหมดพี่ทุกอย่าง
ทำได้หมดเลยเหรอ
ครับทำครับ
พี่นึกว่าจะเอาแต่ปั๊มสาย
ถ้ารับอยู่เหมือนกันพี่
เอ
<laughs> แต่ก็ปั๊มสายงานเยอะฝ่า
อ <laughs> ปั๊มสายงานเยอะกว่าเพื่อนฮะนี่คือ
ครับ
Pop PowerShop ครับสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนอะป๊อป
อ่า วัดสแกลายพี่ตอนนี้หอมครับผมอำเภอเมืองนครปฐมครับ
อ่าฮะ ช่องทางการติดต่อล่ะ
อ่า Facebook พุทธิพงษ์แซ่พัวครับเบอร์โทรก็0880129506ครับ
เข้ามาผิดหวังไหม
คุณมาคุยกันดีกว่า
เอ๊ะเป็นการถ่อมตัวด้วยครับเพื่อนนะ
<laughs> มาคุยกันดีกว่าพี่
ถ่อมตัวนะฮะ Pop PowerShop ครับฝากด้วยกันนครปฐมฮะอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าอายุไม่เยอะน้องเรียกว่าประสบการณ์ก็เรียกว่าน่าจะแน่นพอสมควรแหละเพราะรถแข่งทำได้ขนาดนี้นะฮะอย่ามองที่อายุฮะแต่ให้มองที่ความสามารถคอมเมนต์สุภาพครับทุกอย่างดีเองขอบคุณครับป๊อปขอบคุณมาก
<laughs> ครับ ครับขอบคุณครับพี่
สวยว่ะเก็บทุกรายละเอียดเลยเหรอ
ครับ